กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ใน map Arise Crossover นะครับ ซึ่ง map Arise Crossover นะครับ ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นส่วนของอัปเดตใหญ่อยู่นะครับ อัปเดตใหญ่อยู่ ซึ่งอัปเดตที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าผมจะมาทำอัปเดตอัปเดตนี้แทน เออ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่า นะ ให้ทุกคนนะครับ กดมาใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนึงผมโหลดช้า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับปึ๊บ นี่นะครับ โค้ดนะครับ ก็น่าจะได้เป็นส่วนของพวก ตั๋วทองกับพวกผงนะครับ ไม่รู้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งมาที่อย่างแรกเลยนะครับ ที่อัปเดตมานะครับ ที่ผมแบบเห็นนะครับ ก็คือถ้าเราขี่มังกรเนี่ย เราสามารถมองหน้ามังกรเราได้นะครับ นี่ มองหน้ามังกรนะครับ ปกตินะครับ มันจะเป็นการล็อกมุมมองนะครับ เนี่ยมันจะล็อกให้เรามองไม่เห็นด้านหน้านะครับ แต่อันนี้คือเรามองด้านหน้าได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ คือเราสามารถว้าไปที่ไอสมาคม hunter เราได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องยังไงดี ไม่ต้องไปที่เกาะ Solo Leveling นะครับ นี่สมมติว่าผมอะ save ไว้ก่อนนี้นะครับ แล้วก็ผมอะไปที่เมือง อันนี้ อ่า มันก็ได้มาที่สมาคม hunter ให้เลยนะครับ เราไม่ต้องว้ามาที่เกาะโซโล่อีกแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีสารพัดของกุ๊กกิ๊กนะครับ ก็คือมีทุกอย่างนะครับ นี่ มีทั้งไอตัวอัพดาบนะครับ แล้วก็ซื้อผงกับอัพเงานะครับ อ่า อย่างต่อไปนะครับก็คือมาได้ทำการอัปเดตการปิดการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนพวกไอ้เกาะเกิดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าใครแบบเออไม่ไม่อยากแบบไม่อยากดูพวกการแจ้งเตือนพวกนี้นะครับ ก็สามารถปิดได้ครับ เข้าเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีให้ปิดอยู่ เดี๋ยวผมเปิดเปิด ใช่เหรอ เออ ใช่ นี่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 นะครับ สามารถกดปิดได้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ เราสามารถอัพตัวละครนะครับ ก็คือตัวละครตัวแรง G ของเราอ่ะ ให้กลายเป็นแรง N ได้นะครับ โดยที่จากปกตินะครับ มันจะมีแค่แรง เอส เอส นะครับ ก็คือแรง E ถึง S จะกลายเป็นแรง เอส เอส นะครับ แต่นี้ก็คือแรง G เอ้ยอันนี้คือแรงอะไรวะ เอ้แรงแรง เอส เอส นะครับแรง เอส เอส หกตัวนะครับ กับแรง G หกตัวนะครับ ก็จะกลายเป็นแรงต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อันนี้ก็แรง เอส เอส นะครับ มีตัวเดียวด้วย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ส่วนนี้ก็แรง G นะครับ แรง G ก็ผมไม่มี <laughs> เอ๊ะหรือว่ามีไหม อ๋อมีอยู่นะครับเดี๋ยวนึง มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็น แรงจีนะครับ ต้องเป็นตัวระดับสีแดงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนตัวหนึ่ง มาลองดูนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นตัวระดับสีแดงเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวใส่กลับคืนก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีส่วนของการล็อกอาวุธนะครับ ในการ enchant ดาบนะ ก็คือสมมติว่า ถ้าผมอะ วางไว้ใช่ไหมทุกคน อ่า แล้วแบบมันมีพวกแบบ เออ อันนี้ผมแบบเสียดายของอ่ะ ผมก็ล็อกไว้ครับ กดล็อกไว้ แต่ว่าถ้าทุกคนล็อกไว้อ่ะ ผงที่ใช้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติผมล็อกสองอัน นี่เป็นร้อย เป็นร้อยละร้อยยี่สิบเจ็ด ล็อกสามร้อย เจ็ดสิบนะครับ ดูก็ได้ ลองส่งไปดูนะ สักครั้งหนึ่ง เอ๊ะ สุ่มไม่ได้ อ๋อ ใช่นี่ ด้านล่าง ปึ๊บ อันนี้คือไม่ได้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็คือยังไม่ได้อะไรนะ ปึ๊บ อันนี้ก็คือยังไม่ได้อะไรนะคุณ ปึ๊บ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ เสียผงนะครับ แต่ว่าเสียผง อ่า ผมสุ่มให้ดูอีกนะว่ามันจะได้อย่างอื่นนอกจากนี้ไหมนะครับ เราสามารถเก็บสะสมได้นะครับ ปึ๊บ อ่า เลขสอง เดี๋ยวให้ไปฟาร์มผมใหม่ ผงใหม่นะครับ อ่า หมดแล้ว ไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราผงเยอะๆ เราสามารถ มาสุ่มนะครับ แล้วก็ได้ผงนะครับ เอ้ย เดี๋ยวอะไรวะ ได้พวก พวกอันนี้อ่ะ พวกความสามารถนะครับ ได้มากกว่า สาม สี่ ห้า เออ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็คือ มีแรงค์มาใหม่นะครับ ก็คือแรงค์ M นะครับ กับ M บวก นี่ แรงค์ M นะครับ เราสามารถมาอัพได้แล้วนะครับ ถ้าเราอัพนะครับ ก็คือ ความสามารถนะครับของดาบนะครับ เพิ่มสี่นะครับ แรงค์ M คูณสี่ แล้วก็เงาเพิ่มประมาณ น่าจะ ไอเจ็ดสิบเวล น่าจะ เออ ผมจำไม่ค่อยได้ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน จำผิดขอโทษด้วย มีอย่างหนึ่งก็คือไอ เอ เอฟ เค นะครับ โซน เอ เอฟ เค จะมีพวกดาบใหม่มานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลย ดาบใหม่กับที่ขี่ใหม่นะครับ
ดีดีช็อปขายไก่เบลุ rank G ราคาถูก เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท รับ เอ เอฟ เค ของทุกอย่างในเกม รับเติม Robux กด game pass เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสินค้าแบบอื่นๆอีกเพียบ มีทุกอย่างในร้านเดียว เข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผม
โอเคนะครับ ซึ่งโซน เอ เอฟ เค ก็ประมาณนี้เลยครับ มีดาบใหม่นะครับ ดาบคู่ครึ่งร้อนครึ่งเย็นกับหมาป่า แล้วก็ตัวระดับ G ก็เป็นตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นไออะไรไอเกาะนะครับ เกาะ ซองจินอูนะครับ ถ้า เราถ้าแบบดันมันเกิดนะครับ มันจะเป็นดันซ้อนทุกอันเลยครับ ก็คือดันซ้อนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เราสามารถไปทำการเอาเวกได้นะครับ ด้วยการตีไอ ตัวไออะไรวะ ตัวไอหินนะครับ ตีตัวหินนะครับ เราก็ตีง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันถูก nerf ถูกนะครับ โดนปรับนะครับทำให้เราตีง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็ รอดูอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตหน้าผมจะมาทำอะไรก็ฝากทุกคนนะครับ คอยดูด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ